สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะ งวดนี้เป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เลขเด่นปรากฏตามภาพนะฮะเด่น เจ็ด แปด สอง สาม สี่ นะครับ สามตัวนะฮะ สามตัวชุดเน้นตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด สี่ ส่วนส่วนชุดรองนะฮะ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ชุดสองตัวนะฮะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม และ เจ็ด สี่ ซึ่งเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ ชุดรองลงมาก็ แปด สอง แปด สาม และ แปด สี่ ครับ ต่อไปก็เป็นเลขท้ายสองตัวหน้างวดประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นปรากฏออกมาได้ตามภาพนะครับ เด่น สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง จับชุดนะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก ห้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก และ สี่ สอง ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ และ สี่ หนึ่ง นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะกดติดตามนะ เพื่อจะไม่ให้พลาดโอกาสที่ผมนำเสนอคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม